เรืองเวช วิทวัสการเวชนะครับเป็น ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะฮะตัว ซี อาร์ ซี ไทวัสดุเนี่ยนะฮะตอนนี้เรามีธุรกิจ ประกอบไปด้วยสามแบรนด์ด้วยกันนะฮะ แบรนด์แรกเลยก็คือ ไทวัสดุ แบรนด์ที่สองเนี่ยก็คือ Homework แบรนด์ที่สามเนี่ยก็คือบ้านแอนด์บิยอนด์ เราจะบริการลูกค้าได้ดีแล้วก็ทำให้ธุรกิจเราประสบความสำเร็จนั่นหมายถึงว่า บุคลากรของเราเนี่ยต้องมีคุณภาพ นะฮะคำว่ามีคุณภาพในที่นี้เนี่ยก็คือ อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือแน่นอน นะฮะ เรื่องของการบริการนะฮะอันที่สองเนี่ยก็คือมีความตั้งใจที่อยากจะ เติบโตกับธุรกิจนี้นะฮะเพราะว่าสิ่งที่เรา นำ เสนอให้กับ ผู้ที่จะเข้ามาร่วมงานเนี่ยมันไม่ใช่แค่เขาเข้ามาแล้วมีงานทำแล้วมีเงินเดือน นะฮะแต่ เรานำเสนอว่าเมื่อเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขา เขามีอาชีพที่มั่นคง คำว่าอาชีพในที่นี้กับงานเนี่ยมันต่างกันก็คือว่าการมีอาชีพเนี่ยคือหมายถึงว่าคุณทำคุณเรียนรู้แล้วคุณสามารถเติบโตขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าถามบอกว่าบรรยากาศในองค์กรของของ ซี อาร์ ซี ไทวัสดุเป็นยังไงเนี่ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ยูนิค ที่แตกต่าง นะฮะเรายังมีความเอื้ออาทรต่อพนักงานของเรานะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังมีระบบการจัดการที่ทันสมัย นะฮะมีระบบการบังคับบัญชาที่ชัดเจน สิ่งที่เราคาดหวังผู้รับสมัครงานเนี่ยผู้ที่เข้ามาสมัครงานเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยต้องถามใจตัวเองก่อน นะฮะ ว่า รักงานบริการไหม เราก็ ยินดีที่จะต้อนรับ คุณเข้ามาร่วมงานกับเรา และเติบโตไปกับธุรกิจของเรา